แต่ลมครับ
แต่ลมครับ
ถ่ายนี่ด้วย
ครับครับแต่ลมครับ
แต่ลมเด้อ
ครับแต่ว่าจับในตาชั่งนะครับ นี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันแหละเอา ด่านไหนไม่มีนะครับ
ครับผม
มีจับ ในตาชั่งเลยนะครับเนี่ย ไม่ยอมนะครับบอกเลยว่าไม่ยอม
เดี๋ยวขยับรถไปจอดตรงนู้นก่อนเด้อ
ได้ครับได้ เดี๋ยวขออัดวิดีโอนะครับ นี่นะครับ ด่านไม่มีแต่ว่าตั้ง จับตาคาตาช่างเลย นี่ครับ มันเป็นคนเรียก คอยดู ดูนะครับ ไม่มีการแต่งตัวชุดแล้วไม่ได้แต่งตัวนะครับจับคาด่านเลย ไม่ยอมหรอก บ้า
บริษัทของนายกเติบใช่ไหม
นนท์นะครับใช่ครับ
ใช่ไหมโอเคแป๊บนึงนะ
ดูเลยครับ
โอเคเรียบร้อย
โอเคครับ
ชำระค่าปรับธนาคารกรุงไทยนะครับหรือไปรษณีย์นะครับ
ครับ
หรือตู้เติมเงินบุญเติมนะครับ
ครับ
สามารถ จ่ายผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ปรับ500 บาทครับ
ครับ
เชิญครับ
จับคาด่านตาช่างใช่ไหมครับ
ครับผมตรงนี้เป็นด่านช่างวังน้ำเขียวครับ
ครับจับ
ผมดาบตำรวจรุสลันกาญจนพิมายครับ
ครับ ครับ
นะครับปฏิบัติหน้าที่ตำรวจทางหลวง
ครับผม
ประจำด่านช่างวังน้ำเขียวครับ
ดูด่านนะครับ
ครับผม
นะครับดูนะครับ
ประจำด่านช่างครับ
นู่นคนเรียกนะครับตาช่าง
ครับผม
เรียกให้ทุกคันนะครับ
ทุกคันครับ
โอเคนะครับ
จับทุกคันครับ